อ้อนพูดถึงผลงานตัวเองในรายการนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างพอใจภาพรวมบ้างไหม
ก็เราก็คิดว่าพอใจครับก็คู่ต่อสู้ก็แข็งแรงแข็งแรงกว่ายอมรับว่าแข็งแรงจริงๆครับก็ในครั้งนี้ก็เต็มที่แล้ว
ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของเราเยาวชนไหมหรือว่ายังยังเล่นได้อีกไหม
ปีนี้ก็ถ้าเป็นเยาวชนก็ปีสุดท้ายครับแต่ว่าก็ยังมองไปเรื่องประชาชนด้วยครับว่ายังมีโอกาสอยู่
ครับอ้อนพูดถึงในรอบชิง เอ่อเหรียญเงินหน่อยรอบรองชนะเลิศที่เจอกับนักกีฬาของ เอ เอ็น เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าช่วงขาเขาเหมือนแบบยาวกว่าเราแล้วแบบต้องแบบต้องเล่นเกมเยอะแต่ว่าผมแบบแขนไม่ค่อยดีเลย
อืม
เสียช่วงล่างเลย
ครับผมจุดที่เราคิดว่าเราจะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขมันตรงไหนบ้าง
ก็เรื่องความแข็งแรงครับแรงแล้วก็ใจ สมาธิไม่ค่อยดีด้วยครับก็
อืม
ต้องมั่นใจ
ครับ ทองแดงเยาวชนโลกเป็นเหรียญทองแดงแรกของตัวเองไหมแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปมอบให้ใครยังไงบ้าง
ก็เป็นเหรียญทองแดงเลยครับก็ดีใจครับก็มอบให้แม่พ่อ ครอบครัวที่บ้าน
ครับผมคิดถึงพ่อแม่ก็ support เรา
ใช่ครับ support มาโดยตลอดครับ
ครับผมหลังจากนี้ plan ในเรื่องของการเล่นเทควันโดของตัวเองยังไงบ้างอนาคตหลังจากนี้ครับ
ก็จะกลับไปตั้งใจฝึกซ้อมครับแล้วก็มองเป็นเรื่องของอ่าประชาชน
ครับตั้งเป้าในการติดทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตมองไปถึงโอลิมปิกเกมเลยครับ
ถ้าตอนนี้ก็ยังไม่ขนาดนั้นครับก็แต่ว่า ถ้าได้ก็ดีครับ
โอเคครับได้ครับ